พระนราธิวาสและตำรวจภาคเก้า ตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องทุกทุกภาคส่วนนะฮะ วันนี้ก็ถือว่า เราจะมาสื่อสารให้ประชาชนได้รับรู้ว่า ได้มีการจับกุม มีผลงานของตำรวจทหารและฝ่ายปกครองได้ร่วมกัน จับกุมเครือข่ายนักค้ายาเสพติดรายสำคัญ ที่ รายแรกเป็นการนำยาเสพติด จากชายแดน ทางสามเหลี่ยมทองคำ กลับไป จับอยู่ที่ ปลายสุดของประเทศไทยคือที่ตากใบ จำนวน เก้าพัน กิโลไอซ์จำนวน เก้าพัน กิโลซึ่งถือว่ามีปริมาณมากนะแล้วก็รายที่สองก็จะเป็นการขยายเครือข่าย จากการจับ ยาไอซ์ครั้งที่แล้ว แล้วก็มีทรัพย์สินอยู่ ซึ่งอันนี้อยากจะเรียนให้ทราบว่า วันนี้ รัฐบาล ได้ให้ความสำคัญเรื่องการแก้ปัญหายาเสพติด อย่าง เด็ดขาด แล้วก็เราจะแก้ปัญหายาเสพติดให้ครบทุกวงจร ทั้งยาเสพติดในพื้นที่มีลักษณะต่างกับที่อื่นเรารวมถึงกระท่อม และกัญชาซึ่งตอนนี้ ไม่มีกฎหมายที่จะควบคุม โดยตรงแต่ว่าทั้งสองสิ่งก็เป็นภัยกับประชาชนโดยเฉพาะไอซ์ต้องเรียนว่า ปัจจุบันเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยว่านราธิวาส คือไอซ์ ไม่สามารถมีเท้าเดินมาได้ แต่สามารถเดินทางมาถึงนราธิวาสได้ ซึ่งอันนี้ก็ท่านรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเดี๋ยวอาจจะต้อง เราต้องมาหารือกัน ว่า คือปกติยาเสพติดไม่ควรจะเดินทางมาถึงได้ เราก็จึงพบว่าการจับกุมครั้งนี้ ทำให้มีการจับกุมไอซ์เนี่ย สูงสุด ใน คือนราธิวาสเนี่ยสูงเข้ากับชุมพรเหตุที่ชุมพรเยอะเพราะมีด่านสกัดนะอันนี้ก็ตัวเลขเมื่อเช้านี้ลองให้รวบรวมเนี่ย ไอซ์จากครั้งนี้ด้วย จะเป็นจำนวน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า กิโลนะ ที่ปลายทางมาแค่นราธิวาสนะถ้าบวกปัตตานีบวกสงขลาเข้าไปเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคือแสดงว่าที่ใหญ่กว่าไอซ์คือคนที่ค้า ที่อยู่เบื้องหลังนะ ครั้งนี้ต้องขอชื่นชมผลงานของทาง กองทัพภาคสี่กรมน ทางตำรวจทางฝ่ายปกครองที่วันนี้อยากจะส่งสัญญาณไปให้ข้าราชการทั้งหมดเนี่ย เราจะต้อง ไม่ปล่อยให้ยาเสพติดมาทำร้าย ประชาชนยิ่งเศรษฐกิจเราลำบากแล้วทำทำให้คนกลุ่มนี้เมื่อพลาดเข้าไปใช้ยาเสพติด ยิ่งลำบากใหญ่ จะไปก่อเหตุ นอกจากติดยาเสพติดแล้วก็ไป ก่อเหตุความไม่สงบในสังคมมากมายทั้งตั้งแต่ลักทรัพย์ไปทำให้ครอบครัวแตกแยก ดังนั้นการแก้ปัญหายาเสพติดจึงเป็นวาระที่รัฐบาลจะร่วมกันแก้ปัญหา โดยเฉพาะทางมหาดไทยรักษาการนายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมท่านให้ท่านเดชอิศม์เนี่ยคุมกรมปกครองท้องถิ่น ซึ่งอยู่ในทุกพื้นที่แล้วท้องถิ่นก็ต้องหันมาร่วมกันแก้ยาเสพติดด้วยแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขท่านสมศักดิ์ก็ให้ชัยชนะเดชเดโชเนี่ย มาทำยังไงให้ทุกคน ทุกคนจะต้องร่วมกันทั้งปปสด้วยว่าคนที่ติดยาแล้วต้องการที่จะรักษาต้องไม่เสียเงิน ต้องได้รักษาให้ถ้าคุณมีจิตใจที่สูงส่งตัดสินใจมารักษาต้องรักษาให้กลับไปอยู่ในสภาพเดิมอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะกราบเรียนซึ่งรายละเอียดในการจับกลุ่มก็จะขอให้ทางหน่วยปฏิบัติได้ เล่าขยายให้ คนฟังนะเชิญครับ
ค่ะและลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะได้กล่าวถึงนโยบายการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดค่ะ
ครับกับเรียนท่าน พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับแล้วก็ผู้เข้าร่วม แถลงข่าว และก็พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทั้งหลายครับ คือปัญหายาเสพติดถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดระดับต้นๆของประเทศไทยเวลานี้นะครับ ทางกระทรวงมหาดไทย โดยท่านภูมิธรรมเวชยชัย ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ออกนโยบายอย่างชัดเจนว่า ต่อไปนี้จะต้องไม่มีผู้เสพ และต้องไม่มีผู้ค้า เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่พวกเราไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารฝ่ายปกครอง ดี เอส ไอ พี่น้องสื่อมวลชน ทั้งหมดครับ ต้องรวมพลังกันอย่างจริงจัง นะครับเพื่อบรรลุเป้าหมายให้ได้ วันนี้ถ้าจับได้ เราต้องย้อนกลับไปถึงต้นทางให้ได้ ว่ามาจากไหนมาอย่างไร และปลายทางไปจบที่ใคร นะครับ ต้องขุดรากถอนโคนกระบวนการนี้ให้ได้ทั้งหมด นะครับมันอยากฝากไปถึง กระบวนการค้ายาเสพติด ทุกคนนะครับไม่ว่าผู้อยู่เบื้องหลังผู้อยู่เบื้องหน้า หรือผู้สมคบ ว่าต่อไปนี้ ถ้าท่านยังไม่เลิก ท่านจะยังอยู่แบบปกติสุขในประเทศไทยไม่ได้โดยเด็ดขาด นะครับก็อยากฝากพี่น้องสื่อมวลชนช่วยสื่อให้ชัดเจนด้วยครับขอบคุณมากครับ
และลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญพลโทไพศาลหนูสังผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ค่ะ
ครับเรียนท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านเลขาสบต ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าครับ ผมเองก็ต้องขอชื่นชมนะครับ ในการปฏิบัติการร่วมกันของฝ่ายตำรวจ ฝ่ายปกครองฝ่ายทหารและก็ปปสในการจับกุม ยาไอรถใหญ่ในครั้งนี้รวมถึงการขยายผลการยึดทรัพย์ในวันที่นำมาสู่การแถลงข่าวในวันนี้ครับ สำหรับงานสำคัญของกองทัพภาคสี่ กองในการรักษาความมั่นคงในภาคสี่ ส่วนหน้านะครับในการแก้ไขปัญหา เรื่องหลักนะครับก็คือเรื่องของการควบคุมพื้นที่ ป้องกันเหตุร้าย แล้วก็ งานอีกงานที่สำคัญคืองาน ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด แต่จากการที่ทำงานในพื้นที่นะครับไม่ว่าผมเองหรือแม้แต่กำลังพลต่างๆเนี่ย ถ้าสอบถามชาวบ้านนะครับว่า ปัญหาปากท้อง ปัญหาความแรงในพื้นที่และก็ปัญหายาเสพติด ถ้าให้ความสำคัญ พี่น้องในพื้นที่ต้องการแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นอันดับแรกเพราะว่าเกือบทุกหย่อมย่าในพื้นที่นะครับแล้วก็ในส่วนของการแก้ไขปัญหายาเสพติดทั้งเรื่องของการป้องกัน การปราบปราม การปราบฟื้นฟูและก็การ ฟื้นฟูต่างๆและก็ในการมาร่วมกัน นอกจากในพื้นที่ที่ผมกล่าวมาแล้วเนี่ยครับก็สำคัญก็คือเรื่องของการทำงานร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านเราเพราะว่ายาเสพติดเราควบคุมได้จับกุมได้นะครับส่วนหนึ่งคือใช้ในพื้นที่ อีกส่วนหนึ่งก็เข้าสู่ประเทศบ้านเราเพื่อนบ้านเราแล้วก็เข้าสู่ประเทศที่สามดังแล้วเนี่ยการทำงานในพื้นที่ ก็ส่วนหนึ่งที่ต้องร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดที่ผมกล่าวมาแล้ว อีกส่วนหนึ่งคือการทำงานร่วมกับทางประเทศเพื่อนบ้านเราในการแจ้งเบาะแสหรือร่วมกันปราบปรามนะครับนั่นคือเรื่องของการ การป้องกันการปราบปราม ส่วนเรื่องที่สำคัญคือผมเองเนี่ยก็อยากจะนำเรียนว่า เรื่องยาเสพติดนะครับในพื้นที่นี้เนี่ยก็ต้องมามาทบทวนกันว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการป้องกันปราบปรามบำบัดฟื้นฟูแล้วนะครับมาอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญก็คือปัจจุบันเองนโยบายสำคัญของรัฐบาล ในส่วนหนึ่งที่ในระดับพื้นที่นะครับที่ทำให้ได้ว่า ในส่วนของชุมชนหมู่บ้าน ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นผู้นำศาสนาได้ร่วมกัน แก้ไขปัญหามากยิ่งขึ้นก็นำมาสู่เรื่องของการใช้หลัก ทำหมู่บ้านก้าวดีหกกลุ่มปากัดก็คือว่าทำไงว่าปัญหายาเสพติดนี้ให้ชุมชนหรือหมู่บ้านเนี่ย มาคุยกัน ว่าจะช่วยกันดูแลอย่างไร ใช้กฎทางสังคมอย่างไรในการช่วยไม่ว่าเรื่องของการป้องกันและต้องการปราบปราม ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการขับเคลื่อนร่วมกับทางสปตอย่างต่อเนื่องแล้วก็ในหลายพื้นที่นะครับก็นำไปสู่การ แก้ไขปัญหายาเสพติดโดยชุมชนอย่างเช่นว่าทางด้านอำเภอบายอจังหวัดปัตตานีต่างๆก็มีหลายพื้นที่นะครับที่ การใช้หลักตำรวจบ้านเก้าดีของกลุ่มปากัดเนี่ย และแก้ไขปัญหาในชุมชนได้ผลนะครับผมก็คงจะนำเรียนต้นแค่นี้ครับในส่วนของการผลการปฏิบัติก็ขออนุญาตให้ทางหน่วยที่ปฏิบัติในพื้นที่ได้นำเรียนให้สื่อมวลชนได้ทราบต่อไปครับ
ในส่วนของรายละเอียดการจับกุมนักค้ายาเสพติดรายสำคัญนะคะเรียนเชิญตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ครับขออนุญาตครับคดีนี้ของ ชุดตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสครับก็ได้มีการ จับกุมครับยาไอซ์เก้าร้อยกิโลกรัมครับซึ่งก่อนเกิดเหตุครับทางชุดจับกุมได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวครับว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดครับจากพื้นที่ภาคกลางครับมายังจังหวัดนราธิวาสครับซึ่ง ชุดจับกุมก็ได้ทำการสืบสวนติดตามเป็นระยะเวลาประมาณสองเดือนครับก็จนวันเกิดเหตุครับได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่า มีรถขนยาเสพติดครับลำเลียงจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับมายังอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสครับ โดยเป็นการลำเลียงโดยรถยนต์กระบะรั้วครับ แล้วก็มีการใช้ผักกระหล่ำปีบังหน้าครับจนกระทั่งชุดจับกุมครับได้พบ บุคคลต้องสงสัยครับจำนวนหนึ่งคนพร้อมกับ รถยนต์หนึ่งคันครับเมื่อไปถึงก็พบรถยนต์กระบะคันนี้ได้ออกขับออกไปโดยที่ว่าชุดจับกุมได้แสดง ผู้ต้องหาครับได้ถูกแสดงตนแล้วก็ทำการตรวจสอบปรากฏว่าเป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับหนึ่งราย ทางชุดจับกุมจึงได้แบ่งเป็นสองชุดครับหนึ่งชุดคือไล่ติดตามรถยนต์กระบะไปส่วนอีกหนึ่งชุดได้ทำการสอบถามครับ จากนั้นครับได้ทำการสกัดจับรถยนต์กระบะไว้ได้ครับแต่คนขับครับใช้ อาศัยความชำนาญในพื้นที่ครับหลบหนีไปครับจึงได้เชิญตัวผู้ต้องหาครับมายังรถยนต์กระบะ จากการตรวจค้นพบยาไอซ์เก้าร้อยกิโลกรัมเก้าร้อยกิโลกรัมครับพร้อม กับมีผักกะหล่ำปีบังหน้าครับจึงได้ควบคุมตัวมายังศูนย์ขยายผลยาเสพติดครับแล้วก็ทำการซักถามซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนครับแล้วก็จะออกหมายจับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งผู้สั่งการผู้ติดต่อครับต่อไปครับ ของครับ
เรียน เรียนผู้กำกับการและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ ในส่วนปฏิบัติการตรวจยึดทรัพย์สินคดียาเสพติดในครั้งนี้นะครับก็เป็นการปฏิบัติภายใต้แผนปฏิบัติการ No Drug No Dealer ตามนโยบายของรัฐบาลและของผู้บังคับบัญชาในการปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มข้นครับโดยการบูรณาการกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ปปสและเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ นะครับ ในการเข้าตรวจยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องกับการกระทำผิดจากกรณี จับกุมผู้ต้องหาจำนวนสามรายครับ พร้อมยาไอซ์ น้ำหนักหกร้อยสิบห้ากิโล ในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน หกแปด ครับ ซึ่งท่านรัฐมนตรีก็ได้รัฐมนตรียุติธรรมนะครับก็ได้กรุณามาแถลงข่าวด้วยตนเองแล้วเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน หกแปด ที่ผ่านมาครับก็ในคดีนี้นะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อเป็นการทำลายเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้สิ้นซากนะครับก็ได้ดำเนินการสืบสวนขยายผลมาอย่างต่อเนื่องนะครับจนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมครับสามารถขออนุมัติศาลออกหมายจับบุคคลรายดังกล่าวเนี่ยจำนวนสี่รายครับก็คือนายอานนท์มูซอนายอภิชัยบิดหลงนายสุขิพลียูโซะและนายธวัชชัย จักจันทร์นะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ระหว่างการหลบหนีและในขณะเดียวกันนะฮะในส่วนเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็ได้ดำเนินการสืบทรัพย์ที่เกี่ยวเนื่องกับการกระทำผิดนะครับจนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกัน ตรวจค้นเป้าหมายจำนวนห้าเป้าหมายและสามารถตรวจยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องกับการกระทำผิดมูลค่าประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทครับ ในส่วน ในส่วนรายละเอียดการปฏิบัตินะครับ ทางตำรวจภูธรภาคเก้าครับขออนุญาตให้ทางปปสภาคเก้าเป็นผู้นำเรียนขอเรียนเชิญครับ
เรียน เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและรัฐมนตรีว่าการช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับในส่วนของการปฏิบัติการในวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับภายหลังจากมีการจับกุมนายอภิชัยบินหลงและก็นายอานนท์มูซอ ที่มีการขยายผลออกหมายจับได้สี่รายนะครับสำนักงานปปสร่วมกับ กองกำกับการสืบสวนจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับได้ทำการสืบสวนขยายผลเพื่อติดตามหาทรัพย์สินในส่วนของเครือข่ายดังกล่าวนะครับซึ่งในการปฏิบัติในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางสำนักงานปปสได้ประสานการปฏิบัติการร่วมกับ ตำรวจปราบปรามยาเสพติดประเทศมาเลเซียนะครับในช่วงเช้าวันเดียวกันตำรวจปราบปรามยาเสพติดประเทศมาเลเซียได้จับกุมผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นที่ให้หลบซ่อนพักพิงของนายอภิชัยกับนายอานนท์มูซอได้สามรายขณะนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่ตำรวจปราเสมัตรัฐกาลันตันอยู่ครับในส่วนของการปฏิบัติการเกี่ยวกับทรัพย์สินนะครับได้ทำการตรวจค้นเป้าหมายจำนวนสามเป้าหมายของนายอภิชัยบินหลงในส่วนของนายอานนท์มูซอสองเป้าหมายครับทรัพย์สินที่เรายึดได้เป็น ผู้เกี่ยวข้องชั้นแรกก็คือกลุ่มเครือญาติที่มีการถือครองทรัพย์สินแทนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นของนายอภิชัยบุตรบินหลงนะครับก็ประกอบด้วยกระเป๋าแบรนด์เนมมีเรือเจ็ตสกีสองลำนะครับแล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆนะครับแต่ที่มากสุดก็จะอยู่ในส่วนของน้องสาวของนายอภิชัยบินหลงนะครับซึ่งได้ถือครองทรัพย์สินแทนก็จะเป็นรถยนต์หรูกระเป๋าหรู ที่มีการซุกซ่อนทรัพย์สินอยู่ภายในบ้านนะครับประกอบกับในวันดังกล่าวนะครับได้มีการ ตรวจสอบพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องในคดีนะครับเพื่อมาทำการสืบสวนทางการเงินเพิ่มเติมนะครับขออนุญาตนำเรียนว่าในการปฏิบัติการครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกของเครือข่ายนี้ครับทางปปสยังมีข้อมูลเพิ่มเติมที่จะขยายผลเส้นทางทางการเงินของกลุ่มดังกล่าวเนื่องจากว่าการสืบสวนเส้นทางการเงินเราพบเหตุต้องสงสัยนะครับว่ากลุ่มเครือข่ายในทุนนี้จะอยู่ในฝั่งประเทศมาเลเซียนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่สองคนเขาได้มีการเคลื่อนไหวแล้วก็สั่งติดเข้ามาจำหน่ายในประเทศเพื่อนบ้านครับ ในส่วนของสำนักงานปปสขออนุญาตนำเรียนครับ
เดี๋ยวจะเป็นประเด็นการสอบถามนะคะจากพี่ๆสื่อมวลชนค่ะ เรียนเชิญท่านแม่ทัพ ท่านเลขาด้วยนะคะ เดี๋ยวส่ง เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนค่ะ
น้ำยาของ เมื่อวานมีการอภิปรายว่าน้ำยาของปปส เข้าใจผิดแพงแต่ปปสนี่ซื้อถูกที่สุดเพราะเราซื้อเยอะนะเฉลี่ยก็เกิด ในการตรวจครั้งเนี่ยประมาณสักแปดบาทนะเวลาตรวจทีนึง แต่ว่าอันอื่นก็ไม่ได้มีอะไรเขาซื้อกับอย.ตอนนี้อย.ปริมาณน้อยมันก็จะแพงกว่าปปสซื้อ นี่พอออกมาเป็นสีม่วงก็คือ นี่คือยาเสพติดอันนี้ไอซ์นะ เป็นสารเข้มนะ ได้ได้สัมภาษณ์ได้
เอ่อจากเวิร์คพอยท์ครับท่านเออ ใช่ไหมเลยครับ อ่านฟังก่อนไหม เอ่อ จากเวิร์คพอยท์ครับท่านเอ่อจากเคสนี้ครับโดนมีการควบคุมจับยาไอซ์ได้ เหนือเกือบตันกว่าเนี่ย เราจะมีมาตรการในการที่จะปิดกั้นการสกัดกั้นในการส่งยามาในภาคใต้เพื่อส่งออกไปต่างประเทศได้ยังไงบ้างครับ
คือผู้ค้ายา ปลายทางยาออกนอกประเทศได้ ราคาจะสูงกว่าในเมืองไทยเกือบสิบเท่านะอันนี้ก็ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ค้ายาหรือผู้ผลิตหรือผู้สั่งยาเนี่ย มีรายได้สูง แต่ความเสี่ยงในการถูกจับกุมมันน้อย แต่ว่าคนที่ถูกเสี่ยงจับกุมน้อยคือผู้ขน หรือผู้เสพพวกนี้จะ มีความเสี่ยงสูงแต่รายได้ค่าจ้างขนไม่มากนักซึ่งคำถามนี้จึงเป็นคำถามที่เราจะต้องแก้ไข วันนี้เราจะมีตัวชี้วัด ที่สำคัญก็คือการจัดการกับผู้ค้ารายใหญ่นะผู้บงการซึ่งมาตรการก็คือเป็นมาตรการ เฉียบขาดทางกฎหมายนะ คือ จะ ฝากบอกว่าคนพวกนี้บางทีอาจจะมีคนรู้เท่าไม่ถึงการเข้าไปใกล้ชิด หรือ จะแสดงตนว่าคนกลุ่มนี้เป็นผู้ค้ำยันหรือเป็นไม้ค้ำยันก็อยากจะเรียนว่าใน รัฐบาลปัจจุบันเนี่ย เราจะปกป้อง เจ้าหน้าที่รัฐที่ทำความดีและแก้ปัญหายาเสพติดแล้วก็ถ้านักค้ายาเสพติดถ้าจะไปย้าย คนที่จับยาเสพติดเนี่ย จะต้องจะต้องไม่มีอ่ะนะคืออยากให้ข้าราชการมีความมั่นใจว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง การส่ง มรดกที่ดีไปยังอนาคตคือลูกหลาน ส่วนการสกัดกั้นนั้น เราต้องทำทุกวิถีทางเมื่อเราจัดการนักค้ารายสำคัญได้เนี่ย พลังในการนำมาในประเทศมันก็จะไม่มีละเพราะวันนี้ยาเสพติดไม่ได้ผลิตในประเทศผลิตนอกประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่ง ที่อยากจะเรียนแล้วก็ ตัวเลขที่ค่อนข้างน่าตกใจนะครับว่า ทำไมปลายทาง จึงไปทางจังหวัดภาคใต้เพราะว่าประเทศ ทาง คาบสมุทรอินโดจีนทาง ทางอ่าวไทยไปเนี่ยเขาต้องการยาและยาพอออกไปได้จะมีราคาสูง ก็เป็นเรื่องที่นักค้าจะต้องทำทุกวิถีทางที่ให้เดินทางมาส่วนนี้ก็ตอนนี้ก็ต้องเรียนว่าในช่วง สองสาม ปีเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พยายามเต็มที่โดยเฉพาะทางกองทัพภาคสี่เนี่ย เอาไปสกัดที่ชุมพร ชุมพรจับได้เยอะมากนะฮะแต่ว่ามันก็ยังเล็ดลอดมาข้างในก็เราจะ ที่สำคัญที่สุดคือข้อมูลวันนี้เวลาเราสอบสวนมีการซัดทอดไปถึงใครซัดทอดครั้งแรกอ่ะเราอาจจะไม่เชื่อแต่เราต้องไปหาหลักฐานนะแล้วก็อยากจะ ฝากไปถึงข้าราชการเรามาช่วยกันครับเพราะวันนี้ประชาชน เห็นว่า ยังมี ถ้ายาเสพติดล็อตใหญ่ๆยังมาได้เนี่ย มันเหมือนว่า มีการ ไม่เคารพ ประชาชนไม่พอยังหยามเจ้าหน้าที่รัฐที่มีหน้าที่ในการปราบยาเสพติดด้วยครับ คือคือเรื่องการสืบสวนจะขอให้ทางทางตำรวจกับทางเจ้าที่ซึ่งเขาอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นนะฮะแล้วก็ เราก็ต้องทำงานร่วมกับต่างประเทศ แต่แต่สิ่งหนึ่งก็คือต้องขอขอบคุณไหวพริบปฏิภาณของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ทหารที่สามารถจับได้ล็อตนี้ล็อตนี้ถ้าหลุดไป ล้าน หลายพันล้านนี่ถ้าเขาได้เงินมาสำเร็จเขาก็จะเอายามาแล้วก็ช่วงหลัง คนไทยเสพไอเยอะขึ้น นะพอเสพไอเยอะขึ้น เราก็เสียเงินในการไปรักษาพอติดไปแล้วสี่เดือนก็ไม่หายบางทีเป็นปีก็ไม่หายบางทีเป็นสี่ห้าปี คือชีวิตเขาต้องสูญหายไปกับยาซึ่งเขาถือว่าอำมหิตมากคนค้ายานะครับ โอเค
ร้อยยี่สิบวันพืชกระท่อมครับตอนนี้คืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
คือพืชกระท่อมในหนึ่งร้อยยี่สิบวันในระดับนโยบายเอาระดับนโยบายของรัฐบาลก่อนนะนะ คือกระท่อมปัจจุบันไปใช้ในทางที่ผิด คือเรา มีกระท่อมไม่ผิดกฎหมายแต่ถ้าไปต้มเนี่ย มันจะผิดกฎหมายอย.นะหรือไปวางขายก็จะมีกฎหมายอื่น ในส่วนนโยบายก็คุยกับท่าน รัฐมนตรีสาธารณสุขแล้วมันจะมีเราจะต้องมีกฎกระทรวง ไม่ให้ไปวางขายบนถนนกับในตามตลาดแบบ เย้ยฟ้าท้าดินอย่างเช่นปัจจุบันเพราะ วันนี้ผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นท่านไพศาลก็พยายามทำให้ออกกฎ ธรรมนูญชุมชนมาแล้วว่าไม่ให้มีอยู่แต่ว่าอันนั้นเป็นเป็นการแก้โดยจริยธรรมแต่เราเมื่อประชาชนลงทุนไปเยอะแล้วเราต้องแก้กฎหมายนี่ในระดับนโยบายแล้วก็อันที่สองก็ ต้องขอชื่นชมนะฮะคือวันนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบวันก็จะให้ทางแม่ทัพภาคสี่กับสปต.ดูเนี่ยถ้าประสบความสำเร็จอยากจะเชิญชวนเฉลิมฉลองขอบคุณประชาชนให้หน่อยนะคืออย่างน้อย ไม่อยากเห็น น้ำกระท่อมวางขายริมถนนถนนหลักๆวางขายอันนี้ก็เป็นสิ่งแล้วการสำรวจตอนนี้สามจังหวัดนี่ดูดีขึ้นแต่สงขลากับพัทลุงยังเหมือนเดิมอันนี้อันนี้เดี๋ยวต้องช่วยกันนะครับก็อันนี้ก็ถ้ารายละเอียดหนึ่งร้อยยี่สิบวันทางรัฐก็แค่ประเมินแต่ว่าทางสปต.กับทางกองทัพคือพลังจิตอาสาเนี่ย ใหญ่กว่าพลังกฎหมายนะอันนี้อยากจะเรียนให้ทราบแล้วก็ จากการที่ได้รับรายงานจากการที่ชาวบ้านเวลา จะตัดต้นกระท่อมหรือจะทำอะไรเนี่ยก็จะส่งไลน์ไปถึงรัฐมนตรีเพลินเคยอยู่ภาคใต้อะบางคนรู้จักพออ้อมไปเราก็ ส่งหัวใจให้ดีใจกับการเสียสละการทำงานนะครับ ครับ เดี๋ยวรายละเอียดถามบิลลี่หน่อยนะว่าร้อยยี่สิบวันจะเป็นยังไง
เรียนท่านรัฐมนตรี
กระทรวงยุติธรรมท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ครับก็ในส่วนกระท่อม หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะตามนโยบาย รัฐบาลนะครับนโยบายของ กระทรวงยุติธรรมในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนั้น ถ้าท่านติดตามข่าวสารทุกวันนะครับตอนนี้ผมเรียนว่าทุกหมู่บ้านมีการ ร่วมพลังกันในการดำเนินการในการไม่เอาผู้หญิงเข้ามานะครับในส่วนสปตนั้นก็ส่งเสริมสนับสนุนในทุกกิจกรรมนะครับแล้วก็ผ่านกลไกอย่างที่ท่านแม่ทัพได้กล่าวนะครับในเรื่องของ ธรณีเก้าดี นะครับหมู่บ้านไหนให้ความมุ่งมั่นในการดำเนินการในเรื่องนี้ก็จะลงไปสนับสนุน support ในทุกมิตินะครับทั้งเรื่องการพัฒนาการส่งเสริมอาชีพต่างๆเรายังสอดคล้องเพื่อให้เขานั้นมีความมั่นคงและมีความยั่งยืนตามพัฒนาการนี้ผมอยากให้ความสำคัญให้เห็นว่ารัฐบาลนั้นให้ความ จริงจังและจริงใจในเรื่องนี้นะครับในการส่งเสริมภาคประชาชนให้มีส่วนร่วมอันนี้ก็นำเรียนแล้วก็เดี๋ยวเมื่อครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วก็อย่างที่ท่านบอกนะครับต้องขอบคุณประชาชนนะครับ ต้องขอบคุณประชาชนที่ทำหน้าที่นี้ให้ให้รัฐนั้นสามารถทำงานได้อย่างเข้มแข็ง และได้มีความยั่งยืนต่อไปขอบคุณครับ
อยากจะสื่อนิดหนึ่งคือชาวบ้านยังบ่นว่า คนติดยา ไปบำบัดแล้วยังต้องเสียเงินนะคือพ่อแม่ก็ฐานะไม่ค่อยดีแล้วก็ศูนย์บำบัดก็อาจจะยังไม่พร้อมซึ่งรัฐเข้าใจดีว่าช่องว่างตรงนี้ เราวางนโยบายว่าถ้าใครติดยา ต้องการไปบำบัดไม่ควรจะเสียเงินเพราะเขามีเกียรติละ อยากจะเลิกยาถือว่าเขาเป็นผู้ทรงเกียรติละ ก็ ซึ่งเรื่องนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขเดี๋ยวเราจะบูรณาการกันตอนนี้ก็ทางท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์รัฐมนตรีชัยชนะ ก็อยากจะให้มีการบำบัดโดยโดยให้มีแพทย์เข้าไปด้วยแล้วก็ในส่วนของพื้นที่เนี่ย ก็อยากจะลองลองช่วยกันเอาถ้าใครสามารถนำคนที่ติดยามาเลิกยาได้เนี่ยควรจะเป็นตัวชี้วัดที่ดีนะแล้วก็ควรจะไม่ต้องให้พ่อแม่เขามามาจ่ายเงิน รัฐควรจะเข้าไปดูแลเพราะถ้าเราได้คนสุขภาพดีขึ้นมาหนึ่งคนเนี่ยประเทศมีกำไรนะอันนี้ก็อยากฝากเป็นตัวชี้วัดหนึ่งที่จะต้องมาใช้และที่สำคัญก็คือ วันนี้ก็ รัฐบาล ขอประเมิน ถ้าพื้นที่ไหน ผู้นำ ยังปล่อยปละละเลยหรือ ยังทำงานไม่เต็มที่ก็อยากจะให้เปลี่ยนพื้นที่เพราะ ให้ ให้คนที่เขาตั้งใจจะมาทำได้ทำอันนี้ก็อยากจะฝากส่งสัญญาณไปด้วยนะครับครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีและพี่ๆสื่อมวลชนนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีนะคะแล้วก็คณะค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ทางด้านหน้านะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะให้กับชุดปฏิบัตินะคะของตำรวจภูธรภาคเก้าค่ะ เรียนเชิญ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะมอบ เงินสนับสนุนนะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับชุดปฏิบัติของตำรวจภูธรภาคเก้าค่ะ ค่ะและในนามของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้านะคะเรียนเชิญพลตำรวจตรีอาชนะจันทร์สิริค่ะ ขอขอบพระคุณท่านผู้บังคับบัญชา